สวัสดีค่ะ รับชม RTA News โดยทีมโฆษกกองทัพบกค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากกำลังคนที่มีการใช้หน่วยทหารในพื้นที่รวมทั้งหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกทั่วประเทศแล้ว ยังได้มีการระดมเครื่องมือช่างและยุทโธปกรณ์ต่างๆ โดยเฉพาะจากกรมการทหารช่างมาร่วมเสริมทัพ ปฏิบัติภารกิจขุดลากถอนโคลน สนับสนุนสปช.ส่วนหน้าของรัฐบาลกันค่ะซึ่งตั้งแต่เกิดอุทกภัยจนถึงขณะนี้ที่เข้าสู่การฟื้นฟูนั้น ยุทโธปกรณ์แรกๆที่เชื่อว่าทุกคนคงเคยได้เห็นคือรถยนต์บรรทุก เอฟ ที เอส ที่ถือเป็นยานพาหนะหลักในการเข้าช่วยอพยพประชาชน และขนย้ายสิ่งของต่างๆ ร่วมกับเรือยางท้องแบนค่ะ และสำหรับยุทโธปกรณ์งานช่างที่ใช้ในการฟื้นฟูครั้งนี้ มีหลายรายการตามประเภทการใช้งานเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่จะประจำการในหน่วยทหารช่างก่อสร้างของกองทัพบก อาทิเครื่องสูบน้ำที่ใช้ในการสูบระบายน้ำท่วมขัง ชุดประปาสนามผลิตน้ำเพื่อทดแทนระบบประปา รถแบ็คโฮขนาดเล็กและขนาดใหญ่ รถตักบรรทุก และพระเอกของเราคือรถบ๊อบแคทที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด มีความคล่องตัวในการขุดดินโคลนที่ยังคงตกค้างในบ้านเรือนและเส้นทางสัญจร และนำขนย้ายใส่รถบรรทุกเทท้าย เพื่อไปเททิ้งยังบริเวณต่างๆ ที่ทางจังหวัดได้จัดเตรียมไว้ ก่อนนำรถราดน้ำฉีดล้างทำความสะอาดพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาดำเนินชีวิตตามปกติได้โดยเร็วค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีรถสะพานเครื่องหนุนมั่นที่ออกแบบมาเพื่อการก่อสร้างสะพานอย่างรวดเร็วสำหรับใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือในพื้นที่ที่ต้องการการเชื่อมต่ออย่างเร่งด่วน ซึ่งสามารถจัดวางสะพานได้ความยาวตั้งแต่ สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เมตร กว้าง สี่ เมตร และรับน้ำหนักได้มากถึง หกสิบ ตัน ซึ่งพอสำหรับการสัญจรของยานพาหนะขนาดใหญ่ รวมทั้งยังมีอากาศยานกองทัพบกลำเลียงผู้ป่วยและผู้ประสบภัยฉุกเฉิน ตลอดจนขนย้ายสิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภคและถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัย ในพื้นที่ที่ถูกกระแสน้ำตัดขาดด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งทางบกทางเรือและทางอากาศเลยนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากการปฏิบัติภารกิจทางทหารแล้ว ยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกยังพร้อมทุกยามเมื่อเกิดภัยพิบัติ ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกในการร่วมกับทุกภาคส่วน ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถเลยค่ะ